สวัสดีค่ะทุกคน Road to be Cosmeceutical Pharmacist อี พี หนึ่งมาแล้วค่ะ อี พี นี้จะมาพูดถึงรักเตรียมตัว Admission เข้าเภสัชได้ยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอะอนุบาลอะเราจะเรียนโรงเรียนปัญญาศักดิ์แล้วก็มาเรียนโรงเรียนสิริวิทยาจะอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนประถมป หนึ่งถึงป หกอะเราก็จะเรียนที่โรงเรียนสิริวิทยาในสมุทรปราการมาโดยตลอด ช่วงที่เรียนเอกชนมันเป็นเบสพื้นฐานที่ทำให้รักเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งเลย ตั้งใจเรียนมากๆ จริงๆแล้วโรงเรียนเอกชนมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูง ด้วยความที่หม่าม้าเนี่ยเป็นคนที่อยากให้ลูกเรียนหนังสือเก่งเขาเป็นคนที่รู้ว่าระบบการศึกษามันสำคัญกับอนาคตของเด็กเขาก็เลยจะมีวิธีการเลี้ยงลูกทำหลอกให้เราเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่ง ซึ่งแต่ก่อนตอนที่รักอยู่ประถมเอาจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่งนะแล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างช้ามากไม่อ่านหนังสือด้วยมาม่าก็จะให้รักไปเรียนพิเศษแบบตัวต่อตัว one on one ในวิชาที่รักแบบไม่เก่งแล้วเขาก็อยากจะเสริมให้แบบลูกไม่สมาธิสั้นนะซึ่งมันก็ได้ผลแต่ว่ามันยังไม่ทำให้รักแบบ outstanding จากแบบเด็กที่เรียนได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ใน ห้าสิบ คนของห้องอ่ะมาเป็นที่หนึ่งได้ เขาก็เลยสร้างแรงจูงใจโดยการบอกว่าถ้ารักเรียนได้ที่หนึ่งม้าจะมีรางวัลให้สามอย่างอะไรก็ได้ที่รักอยากได้ แล้วทีเนี้ยเราก็ค่อยไต่ระดับขึ้นมาเหมือนแบบค่อยๆตั้งใจเรียนไต่ระดับขึ้นมาจนสุดท้ายรักได้ที่หนึ่งขึ้นมาจริงๆ อันเนี้ยก็เลยเป็นกุศโลบายอันหนึ่งที่ทำให้ผลการเรียนของลูกอ่ะมันสูงขึ้นและสุดท้ายมันก็อาชีพแบบที่หนึ่งได้จริงๆ แล้วแบบช่วงประมาณป สี่ ป ห้า ป หก ก็คือรักก็จะได้ที่เรียนได้ที่หนึ่งมาตลอดตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนเอกชนนะ โรงเรียนที่เป็นมัธยมแล้วก็เรียนในโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงม หก ซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐบาลแล้วก็จะมีการตัดผมติ่งหูนั่นแหละแอบบอกนิดนึงในความที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลแล้วมันสวยไม่ได้จริงๆหมามานอกจากจะสอนให้รับแบบว่าเป็นเด็กที่ขยันเรียนแล้วก็เรียนให้ได้ที่หนึ่งแล้วอ่ะมาม่าก็จะสอนให้เราดูแลผิวตัวเองด้วยภายใต้ความเนิร์ดสุดๆแล้วก็ถูกระเบียบสุดๆของรักอะรักก็จะเป็นเด็กที่ดูแลตัวเองแล้วก็ใช้ครีมบำรุงผิวใช้โฟมล้างหน้าใช้สกินแคร์มาตั้งแต่ป ห้าเลยก็จะใช้โอเลมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นแบบพวกแป้งฝุ่นอะไรนิดหน่อยแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักกันแดดนะผิวเราก็ค่อนข้างแข็งแรงด้วยด้วยความที่ล้างหน้าถูกต้องแล้วก็ใช้สกินแคร์มาตลอดก็เรียกว่าเป็นเด็กที่มีความเนิร์ดแล้วก็มีการดูแลผิวมาตั้งแต่เล็กๆอยู่แล้วในตัวในมุมการเรียนของรักนะจริงๆแล้วอะรักถือว่าเป็นเด็กโคตรเนิร์ดเลยอะเป็นเด็กเนิร์ดมากแล้วก็แต่งตัวถูกระเบียบมาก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 แล้วก็โรงเรียนอะพอเขาเห็นศักยภาพเราในการเรียนก็ค่อนข้าง outstanding พวกอาจารย์เขาก็จะให้เราไปแข่งวิชาการภาษาไทยภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นอะเราก็จะลงแข่งทุกอย่างคือมันเป็นการแข่งขันระดับม.ต้นกับม.ปลายถูกไหมตอนเราอยู่ม หนึ่งอะเราก็ยังไม่ชนะเราก็ได้ที่สองที่สามอะไรเงี้ยแต่พอเราอยู่ม สามเท่านั้นแหละก็คือกวาดรางวัลเรียบถามว่าช่วงมปลายก็ยังเนิร์ดไหมก็ยังเนิร์ดเหมือนเดิมนั่นแหละรักก็จะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนมากแล้วรักจะพยายามเก็บสีให้ได้ทุกวิชามาตลอดตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงม หกจะได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาตลอด
เออมันพูดแล้วมันก็ดูเหมือนเป็นเด็กโรคจิตนิดนึงนะ
แต่ด้วยความที่มาม่า ให้รางวัลกับเรามาตลอด ถ้าเรียนเก่งแล้วเราก็จะได้อะไรที่มันดีๆ แล้วเราก็เลยเหมือนกับติดนิสัย
นึกสภาพดิเราขึ้นไปอยู่ระดับ top ขนาดนั้นแล้วอะสุดท้ายเราไม่อยากลงมาอยู่เป็นแบบเป็นเด็กข้างล่างหรอกเพราะว่าลึกๆแล้วอะใจเราเองมันทำใจไม่ได้ที่เราจะเป็นที่สองอะมันก็เลยทำให้เราอะเรียนได้ที่หนึ่งที่หนึ่งมาตลอดแล้วพอเวลาเราไปแข่งขันนะแล้วเราได้ที่หนึ่งจริงอะแบบมันภูมิใจนะมันภูมิใจแล้วมันก็ดีใจแล้วมันทำให้เราเรียนหนังสือง่ายด้วยอะ
และเลือกแผนการเรียนเป็นวิทย์คณิตนะ ส่วนวิธีการที่รักเลือกแผนวิทย์คณิตเพราะอะไรรู้ปะเพราะรักรู้แค่ว่าแผนการเรียนวิทย์คณิตอ่ะมันจะสามารถเลือกคณะในมหาวิทยาลัยได้มากกว่าศิลป์ภาษา ด้วยความที่เราเป็นเด็กที่ขยันเรียนแล้วก็เรียนได้ดีทุกวิชา แต่ถามว่ารู้ว่าชอบวิชาอะไรไหมก็คือไม่รู้ เราก็เลยเลือกอะไรที่มันมีตัวเลือกได้มากกว่า เพราะเราเชื่อว่าวันหนึ่งที่เราเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้เองอะว่าเราจะชอบอะไร เราก็เลยโอเคเลือกแผนวิทย์คณิตมา คือแผนในการเรียนหนังสือของรักอะก็คือว่าเราจะพยายามตั้งใจเรียนในห้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วอะไรที่ไม่เข้าใจเราก็จะไปเรียนพิเศษเพิ่ม ตอนม.ต้นเราก็จะใช้วิธีการเรียนพิเศษจากแบบคุณครูในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีสอนเสาร์อาทิตย์ แต่ช่วงม.ปลายเนี่ย
ตอนนั้นน่ะเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบของการกวดวิชาหรอกแต่ว่าคนที่ introduce การกวดวิชาให้รักก็คือมาม่ามาม่ามีอาอีใช่ไหมล่ะอีลูกเขาเรียนกวดวิชาหมดเลยลูกๆเขาจะเรียนโรงเรียนเอกชนกันหมดแล้วก็ด้วยความที่เขาโตกว่าเขาก็จะ admission ไปก่อนหน้าเราแล้วอะซึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนการเรียนกวดวิชามันจำเป็นนะส่งลูกเรียนกวดวิชาดิจะได้แบบแข่งสู้กับคนอื่นได้
ม้าก็เลยแนะนำการเรียนกวดวิชาให้รักรู้ ซึ่งรักก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะเขาบอกว่าเออเนี่ยเรียนกวดวิชาจะได้แอดมิชชั่นได้คณะดีๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโอเค แต่ต้องบอกว่ารักเป็นคนที่เรียนกวดวิชาช้ากว่าคนอื่น คือรักมารู้จักการเรียนกวดวิชาก็ตอนที่รักอยู่ในช่วงม สี่ ขึ้นม ห้า คนอื่นนะที่เขาเรียนกวดวิชากันคือเขาจะเรียนตั้งแต่ม สาม ขึ้นม สี่ แล้วเขาก็จะต้องเรียนกวดวิชาทุกวิชาทั้งหมดอ่ะให้มันหมดตั้งแต่ปิดเทอมม ห้า ขึ้นม หก กลายเป็นว่ารักมีเวลาเรียนแค่สองปีอะในการเรียนทุกอย่างให้จบแล้วที่จะไปเอนทรานซ์แข่งกับคนอื่นทำไมของเราต้องซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าตอนนั้นน่ะอย่างที่รู้ว่าบ้านรักอยู่สมุทรปราการถูกปะแล้วสถานที่เรียนกวดวิชาที่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่วงเวียนใหญ่ แล้วเราไม่สามารถที่จะถอดสังขารจากสมุทรปราการไปวงเวียนใหญ่ได้ทุกวันเราต้องเรียนแค่เฉพาะปิดเทอมเท่านั้นว่าวางแผนเรียนกวดวิชาม สี่ ก็ม ห้า ให้จบภายในแค่หนึ่ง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 ปิดเทอมอะแล้วก็เรียนย้อนของม สี่ ด้วยแล้วก็เรียนของม ห้า ไปด้วยก็เรียนทั้งหมดเลยทุกวิชาเก้าวิชาสามัญเลขไทยอังกฤษสังคมแล้ววิทยาศาสตร์ก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะเวลาที่ไปวงเวียนเนี่ยก็จะเรียนตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงแบบโมงเย็นนะจนโรงเรียนใหญ่ปิดซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงการเรียนที่หนักมากด้วยความที่เราไม่ได้มีแฟนไม่ได้ติดการ์ตูนไม่ได้ติดอะไรเลยนอกจากติดซูเปอร์จูเนียร์นิดหน่อยแล้วก็ติดนิยายนิดหน่อยชีวิตเราก็เลยเรียนได้เรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากได้ที่หนึ่งแล้วเป้าหมายในการจะ admission อะทำยังไงก็ได้ให้เราเก่งเท่ากับเด็กโรงเรียนอื่นที่เขาเรียนกวดวิชามาก่อนหลักตั้ง goal ว่าเราจะต้องเข้าคณะหมอให้ได้ โดยที่ตอนนั้นถามว่ารู้ไหมว่าตัวเองอยากเป็นหมอไม่รู้หรอก เรารู้แค่ว่าหมอเป็นคณะที่ใช้คะแนน admission น่ะสูงที่สุด ถ้าเราตั้งเป้าไว้ไปถึงพระจันทร์นะต่อให้เราไปไม่ถึงพระจันทร์เราก็ต้องอยู่ท่ามกลางดวงดาว เราตั้งเป้าสูงไว้ก่อนต่อให้เราไปไม่ถึงเราก็ต้องได้คณะที่มันไม่ขี้เหร่อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าเราตั้งใจที่จะสอบเข้าหมอให้ได้ วิธีการของรักนะ ก็คือเมื่อเราตั้ง goal ได้แล้วว่าเราจะไปเป็นหมอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำคะแนนทุกวิชาให้มันดี ตอนนั้นน่ะของรักระบบ admission ของเรามันจะเป็น admission ที่เป็น O-NET A-NET รุ่นสุดท้าย สัดส่วนคะแนนมันจะเต็มหมื่น สามพัน คะแนนเป็นเกรดเฉลี่ย เจ็ดพัน คะแนนนะก็คือเป็นคะแนนสอบล้วนๆ ซึ่งตัว สามพัน คะแนนเนี้ยแล้วก็อาศัยว่าม สี่ จนถึงม หก อ่ะเราต้องทำให้ตัวเองอ่ะได้เกรดสี่ ให้หมดให้ได้เพื่อที่เราจะได้คะแนนส่วนนี้เต็ม สามพัน
เหมือนกับเราก็พอรู้อยู่แล้วว่าโรงเรียนในกรุงเทพอะที่เป็นแบบโรงเรียนที่มีชื่อเสียงหรือว่าโรงเรียนดังๆอะไรอย่างเงี้ยความที่เขาเป็นเด็กเก่งเกรดเขาก็จะได้ยากหน่อยคะแนนเต็มตรงเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้เต็มแต่ว่าเขาก็จะไปได้คะแนน part เจ็ดพันค่อนข้างสูงถัวเฉลี่ยแล้วเขาก็จะเข้าคณะที่ดีได้แต่ของเราอะถ้าเราได้ สามพัน เต็มแล้วเราพยายามทำตัว part เจ็ดพันอะให้มันสูงหน่อยยังไงเราก็ต้องได้คณะที่มันโอเคอยู่แล้ว
ซึ่งเมื่อรักต้องได้เกรดสี่ทุกวิชาแปลว่าคะแนนสอบกลางภาคปลายภาคแล้วก็คะแนนต่างๆที่มันเป็นพวกงานต้องส่งครูอาจารย์นะคือรักต้องเก็บเกือบเต็มให้หมดเท่าที่รักจะทำได้อะอย่างคะแนนที่เป็นคะแนนพวกการทำงานคะแนนส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าคะแนนแค่ส่งการบ้านก็คือเราก็ส่งการบ้านให้ตรงเวลายังไงเราก็เก็บเต็มได้อยู่แล้วอย่างคะแนนที่เป็นแบบพวกใบงานรายงานที่มันต้องการความสวยงามต้องการ aesthetic ก็พยายามทำให้มันมีเนื้อหาที่มันโอเคแล้วก็สวยด้วยส่วนพวกคะแนนสอบย่อยอย่างเรียนจบเรื่องนึงสอบทีนึงเราใช้วิธีว่าเราตั้งใจเรียนในห้องอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่เราอะไปเรียนกวดวิชาข้างนอกอยู่แล้วถ้าเราเรียนโจทย์ที่มันยากกว่าเวลาที่เรากลับมาทำโจทย์ในห้องที่มันง่ายแล้วเราก็จะเก็บคะแนนเต็มได้ง่ายการเรียนในห้องของรักอะมันเลยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเท่าไหร่เนี่ยสำหรับในวิชาที่มันมีการกวดวิชานะเราเก็บสี่ค่อนข้างง่ายแต่ถามว่ามันมีบางวิชาไหมอย่างวิชาพละวิชาการงานพื้นฐานอาชีพหรือว่าวิชาคอมพิวเตอร์ที่มันเก็บคะแนนยากอะมีเราก็พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ก็คือตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึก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 แล้วก็ตอนสอบก็คือทำให้มันได้ใครไม่ได้แต่เราต้องทำให้ได้เพื่อที่เราจะได้เก็บคะแนนตรงนี้ให้มันเต็มซึ่งสุดท้ายคะแนนตรงนี้เต็มทีนี้มาตรง part ที่มันเป็น เจ็ดพัน ที่เราต้องไปแข่งกับคนข้างนอกอะวิธีการอ่านหนังสือของเราถ้าในโรงเรียนนะเราจะไม่ได้ทำสรุปเป็นในกฎวิชาเวลาที่เขาให้การบ้านเราจะทำหมดเลยเวลาที่อาจารย์อูสั่งให้ทำการบ้านเคมีกี่ข้อกี่ข้อเราก็ทำทั้งหมดตอนช่วงม ห้า ม หกเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เรียนแล้วก็กลับมาทบทวนทุกครั้งที่รักเรียนนะสมัยก่อนต้องบอกตรงว่าไม่ได้เป็นคนที่เรียนหนังสือเป็นแต่สิ่งที่รักทำคือเราก็จะทำสรุปแบบทุกวิชาเลยข้อดีของการทำสรุปก็คือว่าเราจะได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันจริงๆแล้วเราก็จะค่อยมาเขียนแยกมันก็จะสั้นลงแล้วมันก็จะอยู่ในภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นพยายามใช้พวกปากกาสีแล้วก็ใช้สมุดที่รักชอบเอามาทำสรุปรอบแรกแล้วก็จะพอจำได้อยู่แล้วอ่านซ้ำๆมันก็จะอ่านได้ง่ายขึ้นไม่ต้องพกหนังสือที่มันหนามากส่วนวิธีการอ่านหนังสือถามว่ารักแบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงคือต้องบอกตามตรงว่ารักไม่ได้แบ่งเวลาในการอ่านหนังสือเลยนะ คือรักใช้ทุกเวลาที่รักว่างในการอ่านหนังสือแม้กระทั่งตอนที่ไปเที่ยวกับป๊าป๊ามา แล้วก็จะพกสรุปอะออกไปอ่านด้วยออกไปท่องด้วย บางทีอยากอ่านชีวะก็จะพกสมุดชีวะออกไป แต่ถ้าสมมติอยากอ่านคำศัพท์ท่องศัพท์แล้วก็จะทำการ์ดคำศัพท์อะแล้วก็จะรู้ว่าคนอื่นน่ะมีเรียนของอาจารย์สมศรีแล้วก็จะเอาใบของอาจารย์สมศรีอะเอามาทำเป็นการ์ดอะแล้วก็ท่องศัพท์เปิดเอาอันไหนท่องได้แล้วก็จะแยกออกไหนท่องไม่ได้แล้วก็จะเปิดวนไปเรื่อยๆอะหลักเรียนของพี่แนนแล้วก็จะท่อง Memolody อยู่แล้วทำแบบนี้ตลอดไม่ได้แบ่งเวลาอ่านหนังสือใช้วิธีการทำสรุปอ่านบ่อยๆอ่านเรื่อยๆจนมันจำได้อะทุกวิชาการทำข้อสอบต้องบอกว่ารักจะทำข้อสอบย้อนหลังสิบปีจะใช้เกณฑ์ว่าต้องได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรารู้ว่าพอเวลาเราไปทำข้อสอบจริงอะเราจะได้คะแนนต่ำกว่าที่เราทำได้ที่บ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเกณฑ์ที่บ้านนะให้สูงไว้ก่อนพอถึงเวลาที่เราไปทำเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมันอาจจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำข้อสอบเราก็จะทำข้อสอบเสมือนจริงการจับเวลาจริงในช่วงแรกๆที่เราทำข้อสอบไม่ทันเราก็จะไม่ปล่อยให้กระดาษคำตอบของเราว่างใช้วิธีการเดาหรือว่ามั่วหลักการมั่วของเราเราจะไม่มั่วแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ
จุฬาเคยได้ยินมาว่าวิธีการออกข้อสอบต้องมีการเฉลี่ยคำตอบ ข้อสอบร้อยข้อกขคงมันก็ต้องตอบกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดว่ามีระบบแบบนี้อยู่ถ้าใครเป็นคณะครุศาสตร์เข้ามาดูก็อาจจะบอกอีกทีนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ข้อไหนที่รักทำได้ชัวร์ๆแล้วก็จะเหมือนจะติ๊กไว้อยู่แล้วว่าส่วนข้อไหนที่รักไม่แน่ใจแล้วก็จะติ๊กไว้ว่าข้อนี้ไม่แน่ใจแต่ค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ถูกเวลามันกำลังจะหมดแล้วเราต้องทำการมั่วแน่ๆแล้วอ่ะแล้วก็จะดูว่ากระดาษคำตอบเราอ่ะมันเป็นกขคงประมาณไหนถ้าอันไหนที่มันเหลือน้อยแล้วก็จะดิ่งข้อนั้นอะอย่างเดียวเลย
ซึ่งตอนที่มันดิ่งจริงๆมันก็จะดิ่งไม่เยอะอะห้าข้อสิบข้ออะไรอย่างเงี้ยที่เราทำไม่ทัน
ทุกครั้งที่รักซ้อมทำข้อสอบเราจะทำแบบนี้ตลอดเลยเวลาที่เรามาดูเฉลยเราก็จะรู้ว่าเออข้อนี้เรามั่นใจถูกเพราะอะไรแล้วที่ผิดอะผิดเพราะอะไรแล้วที่ดิ่งอะเปอร์เซ็นต์ถูกอะมันคือเท่าไหร่แล้วที่ไม่ถูกคือเท่าไหร่คือเราจะมีการวิเคราะห์การทำข้อสอบของเราแบบนี้ทุกครั้งที่ทำข้อสอบการทำข้อสอบของเรามันจะเหมือนสอบจริงตลอดมันต้องเผื่ออุบัติเหตุว่าเราต้องไปมั่วอย่ามั่วแบบขาดสติจงมั่วแบบมีสติด้วยซึ่งพอเวลาเราฝึกแบบนี้เราฝึกทั้งทำข้อสอบจริงทำให้ถูกจริงแล้วฝึกมั่วด้วยพอถึงเวลาพอคะแนนออกมามันมันโอเคมากๆเลยนะตอนที่เราสอบกสพทอ่ะคือรักอ่ะไม่ได้ติดหมอนะคะแนนของรักอ่ะมันห่างจากอันดับสุดท้ายอ่ะ ศูนย์จุดสอง คะแนนก็เลยไม่ติดหมอทีนี้รักก็เลยต้องมาหวังลุ้นผลแอดมิชชั่น
ก็บอกตามตรงนะไม่รู้ว่าไปรู้มาจากไหน เราเป็นคนที่อยากเข้าจุฬาให้ได้อะแบบไม่มีเหตุผลเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะให้เราเข้ามหาลัยที่แบบเป็นอันดับหนึ่งของประเทศดีกว่า ตอนที่เรา fail จากการที่เราไม่ได้หมอแต่ถามว่าตอนนั้น fail มากไหมก็ก็มากพอสมควรนะด้วยความที่เราไปสะกดจิตตัวเองว่าเราอะต้องเข้าหมอให้ได้แต่จริงๆเราลืมไปว่าตอนนั้นที่เราอยากเข้าหมอให้ได้เพราะว่าเราตั้งเป้าที่จะไปดวงจันทร์เพื่อที่ว่าวันหนึ่งที่เราเคว้งคว้างแล้วก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวอะเราจะได้แบบไม่ตกอับมากนักอะจนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เป็นหมอขนาดนั้นก็ได้ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ตอนที่เราเลือกคณะหลักการเราไม่ยากเลยเราตั้งใจว่าเราจะต้องซิ่วเข้าหมอให้ได้ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราอยากเป็นหมอจริงหรือเปล่าเราเลยเลือกจุฬาทั้งหมดเพราะว่าเราอยากจะเข้าไปอยู่ในจุฬาสักครั้งหนึ่งอะไรก็ได้ขอไปเป็นแบบเด็กจุฬาอยากเป็นอันดับแรกเลือกเป็นทันตแพทย์จุฬาอันดับที่สองเลือกเภสัชจุฬาอันดับที่สามเลือกวิศวะจุฬาแล้วก็อันดับที่สี่เลือกสัตวแพทย์จุฬาคืออะไรก็ได้ที่เป็นจุฬาทั้งหมด
คะแนนแล้วจะประมาณ เจ็ดพันสองร้อย อยู่ในเรทคะแนนต่ำสุดของทันตะก็แปลว่าถ้าเข้าได้ก็อาจจะ ถ้าสมมุติว่าคะแนนทันตะลดลงมานิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็จะอาจจะฟุกๆติดได้ แต่อันดับสองแล้วบอกเลยว่ารักมั่นใจว่ารักติดมาก ซึ่งก็คือเภสัชจุฬาตอนนั้นน่ะเภสัชจุฬาเป็นหลักสูตรหกปีรุ่นแรกแล้วแต่ถามว่ารักรู้เรื่องไหมก็ไม่รู้หรอกเราก็รู้แค่ว่าหลักสูตรหกปีเขาแยก pharm sci กับ pharm care ตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เลยโอเคถ้าเลือก pharm care เราก็เลือกได้อย่างเดียวแต่ถ้าสมมติเราเลือก pharm sci อ่ะเราจะไปเป็นอะไรอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะแยะเลยก็เลยเลือก play safe ไว้ก่อนเลือกเป็นเภสัชจุฬา pharm sci ไว้เป็นอันดับสอง
ส่วนวิศวะจุฬาก็ด้วยความที่รักเคยไปเหมือนแบบไปสอบตรงชิงทุนปิโตรเคมีของศิลปากรแล้วรักได้แล้วก็เลยเออถ้างั้นเราก็น่าจะเรียนวิศวะได้ส่วนสัตวแพทย์ถามว่าทำไมเลือกก็คือที่บ้านเลี้ยงหมาแล้วก็เป็นคนที่รักรักหมารักแมวก็เลยเลือกเลือกไว้เป็นอันดับท้ายแต่ถามว่าสองอันดับเนี้ยจะล่วงจนไปติดอันนี้ไหมไม่รักมั่นใจว่าไม่มีทางเพราะฉะนั้นรักอะลุ้นแค่ว่าเราจะติดทันตะแล้วจะติดเภสัชแค่นั้นเอง
เพราะว่าคะแนนเภสัชของรักมันอยู่ในคะแนนค่ากลางของทุกๆปีที่เขาแบบติดกันอ่ะมันไม่มีทางหลุดอยู่แล้วส่วนคะแนนทันตะก็อย่างที่บอกมันอยู่แบบเป็นเป็นคะแนนมินอ่ะเพราะฉะนั้นมีโอกาสหลุดได้แต่ก็ลุ้นๆไว้หน่อยสุดท้ายพอผลออกจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะจำได้อยู่เลยว่าไปว่ายน้ำโดยที่แบบไม่สนเลยว่าจะต้องมานั่งกด refresh หน้าจออะไรเงี้ยไม่สนเพราะเราแบบรู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะน่าจะติดอะไรเราก็แค่แบบรอให้เน็ตมันเลิกล่มอ่ะแล้วเราก็ดูว่าเราติดทันตะหรือว่าติดเภสัชซึ่งสุดท้ายก็คือรักติดเภสัชจุฬาสิ่งที่ดีใจคือเราเป็นเด็กจุฬาแล้วแบบตอนนั้นคือดีใจมากว่าอย่างน้อยเฮ้ยเราแบบเราได้เป็นเด็กจุฬาแล้วว่าใดๆเลยอะถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะจะกลับไปแก้ไขอะไรในชีวิตไหมก็คือตอบเลยนะว่าไม่สุดท้ายแล้วอะค้นพบว่าตัวเองชอบความเป็นเภสัชเครื่องสำอางแบบมากๆอะแบบมากมากมากจริงๆรู้สึกดีใจที่สุดท้ายก็ได้จบจุฬามาจริงๆนั่นแหละบางพอพอเข้าไปเรียนแล้วเออมันชอบด้วยสังคมด้วยอะไรหลายๆอย่างก็อันนี้เรียกว่าเป็นประวัติเกี่ยวกับเรื่องการ admission สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเลยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถึงเราจะไม่รู้ว่าเราชอบอะไรไม่รู้ว่าเราอยากจะเป็นอะไรแต่อย่างน้อยให้เราตั้งเป้าไว้ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วให้เราพยายามทำตัวให้ไปถึงเป้าหมายอันนั้นให้ได้อะแล้วสุดท้ายต่อให้เราไม่ได้เป้าหมายนั้นแต่เราก็จะได้ผลที่ดีที่สุดจากสิ่งที่เราทำอยู่ดีก็อยากจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วคลิปหน้า Road to be Cosmeceutical Pharmacist เราจะมาเล่าเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ